สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับกันอีกแล้วที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ วันนี้พามาชมเรือสำราญอีกหนึ่งลำนะครับ วันก่อนเข้ามาผมไม่ทันได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งบริษัทนะครับ ที่เข้าเทียบท่า
จับได้เลย
ตรงนี้ ที่นำมาก่อนก็จะเป็นเรือทักนะครับ เรือลากจูง ไอ้น่าจะเป็นอะไรนะ Silver Viper หรือเปล่าครับ น่าจะใช่นะฮะ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ลำไม่ถึงกับใหญ่มากสักเท่าไหร่นะครับ เป็นลำกลางๆ ขนาดกลางๆนะฮะ เข้าเทียบท่าที่ท่าเรือชุด A ฝั่ง A นะฮะ สีขาว ช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาบ่อยๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงหน้าไฮซีซั่นนะครับ ฤดูการท่องเที่ยวที่เข้าหน้าร้อนมาแล้ว เดี๋ยวจะไปเทียบตรงอาคารจอดเรือสีส้มๆอยู่ตรงโน้นนะฮะ